สวัสดีครับ ผมปีเตอร์นะครับ จาก Peter Watch Review นะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแบรนด์ใหม่เรือนนี้กันนะ เรียกว่าเป็น Micro Brand เรือนใหม่เลยที่เพื่อนๆหลายท่านนะครับ ก็อาจจะยังไม่ทราบนะว่า Micro Brand มันเป็นยังไงนะ ผมขอพูดแบบนี้เลยละกันนะ Micro Brand นะก็คือเป็นแบรนด์ใหม่ที่สร้างขึ้นมานะ โดยเขาจะนำเคสในตลาดที่ได้รับความนิยมเนี่ย แล้วก็ไปเลือกในส่วนของหน้าปัดก็ดี chapter ring เข็ม รวมถึงขอบ bezel นะ insert bezel เหมือนกันพวกนี้นะครับ เอามารวมๆกันนะ แล้วก็ปะยี่ห้อตัวเองเข้าไปนะ แล้วก็ทำ story ขึ้นมาเพื่อให้เกิดความน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ใหม่ ซึ่ง ภายใต้แบรนด์นี้ก็คือชื่อ XIN ครับ แต่ว่ามีการดีไซน์ใหม่หมดเลย เรียกว่าทุ่มทุนสร้างเลยก็ว่าได้นะ เป็นแบรนด์ใหม่ที่เกิดจากความฝันของพี่พี่ท่านหนึ่งนะครับ เรียกว่าต้องการสร้างนาฬิกานะครับ Micro Brand ของคนไทยนะ ให้รู้จักไปทั่วโลกนะ ซึ่งเจ้าของคนไทยคนนี้นะก็คือคุณอภิชัยชินเศรษฐวงศ์นะ หรือคนในวงการนาฬิการู้จักกันดีนะ ก็คือทางพี่เล็กแห่ง Omega Passion Museum นะ แล้วก็ทำช่อง YouTube นะ ก็คือตัว Omega passion Thailand และ SSC timepiece ครับ ทีนี้ผมขอเล่าแบบกระชับกระชับเลยแล้วกันนะ ก็คือตัวทางพี่เล็กเองนะ ก็ได้การจัดการประกวดออกแบบนาฬิกาข้อมือสู่เส้นทางธุรกิจ Micro Brand นะ โดยมีหลายๆฝ่ายนะฮะให้การสนับสนุนโดยใช้ชื่อโครงการว่า Thai Microbrand Watch Design Contest โดยออกแบบภายใต้โจทย์นะฮะไทยเท่ทันสมัยแนวใหม่สู่สากล ก็มีผู้เข้าแข่งขันมากมายนะ ซึ่งการแข่งขันก็จะแบ่งผลงานออกมาเป็นประมาณ สอง ประเภทนะครับ ก็คือในส่วนของ Graphic Design และ Product Design นะฮะ แต่การที่จะพูดทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันอาจจะยาวนะ ผมก็ขอพูดเรื่องนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ Product Design นั่นเอง ซึ่งรางวัลที่หนึ่งในหัวข้อนี้นะฮะ ก็จะได้รับการนำมาผลิตออกมาเป็นสินค้าจริง ก็คือเรือนที่อยู่บนมือผมตอนนี้นะ ก็คือเป็นสินค้าจริงๆเลยนะ ซึ่งผมขอพูดถึงผู้ชนะของการประกวดหัวข้อนี้ก็คือคุณสถิตย์ จันทศิลป์นะ ผู้ออกแบบนาฬิการุ่นนี้ รุ่นคือ เจ ดี ศูนย์ หนึ่ง นะ โดยสิ่งแรกที่เราเห็นนะฮะก็คือสีสันบนหน้าปัดเพื่อนๆสังเกตนะครับ คือหน้าปัดเนี่ยคือทางคุณสถิตนะครับผู้ออกแบบนาฬิกาเนี่ยเขาได้หยิบยกกระจกเกลียบนะซึ่งเป็นกระจกที่ต่างจากกระจกทั่วๆไปนะฮะในปัจจุบันนะซึ่งกระจกเกลียบเนี่ยจะมีสีสันจากแร่หินชนิดต่างๆ ตามธรรมชาติผ่านกรรมวิธีการผลิตจากภูมิปัญญาของคนโบราณนะซึ่งสืบทอดกันมา ซึ่งปัจจุบันก็ค่อนข้างหายากนะครับ โดยนำรูปแบบสีสันของกระจกเกลียบเนี่ยมาเป็น inspiration นะครับ ออกมาเป็น สาม สีด้วยกัน ก็คือจะมีสีเขียวคือสีนี้นะ แล้วก็มีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน ซึ่งผลิตออกมาเป็น limited edition นะครับ อย่างละ หนึ่งร้อย เรือน โดยมีเลขประจำตัวในแต่ละเรือนรวมเป็นทั้งหมด สามร้อย เรือนนะ ซึ่งเรามาดูดีๆนะครับ ผมบอกงี้ฮะดูดีๆนี่คือคือทางดีไซน์ของเขานะครับ รูปทรงของกระจกเกล็บเนี่ยมีการ engrave บนนี้ครับ เห็นไหมตรงขอบ bezel นะ ซึ่งสีขาวๆต่างๆนี่นะครับเขาจะออกตรงเล็กๆขอบๆเนี่ยดูเหมือนเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับกระจกเกล็บถึงบอกนะฮะ ตรงหลักสามนาฬิกาหกนาฬิกาและก็เก้านาฬิกาเนี่ยเขาเอาลักษณะรูปทรงของกระจกเกลียบตรงนี้นะครับ เอามาใส่ตรงจุดนี้ ซึ่งตอนที่ผมรับเรือนนี้มานะครับ เอามาใช้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ไม่คิดหรอกครับว่าไอ้ขอบเนี่ยประเด็นแรกนะครับ ไม่คิดว่าขอบนี้หมุนได้ ประเด็นที่สองตามมา ผมไม่คิดว่าขอบเรือนนี้นะมันเรืองแสงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนึงแล้วกันนะ ก็เรียกว่าตัว ขอบ bezel นะครับ มีการทำ coating มาเป็น color coating นะ ก็ถือว่าสวยแล้วก็เป็นดีไซน์ของขอบของตัว bezel นี่ครับเป็นแบบรูปแบบใหม่เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะเขาจะเป็นออกโค้งๆกลมๆใช่ไหมฮะแต่ตรงขอบที่ประมาณสักระหว่างหนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาเนี่ยรวมถึงที่ชี้ดูตามมุมเนี่ยสี่มุมเนี่ยเขาจะมีการยื่นออกมานิดนึงนะฮะทำให้เหมือนกับว่าเราเราจะจับหมุนนะฮะถ้าจะจับให้แบบกระชับนะครับ นี่นี่เลยเพื่อนๆหมุนอย่างนี้ครับ แล้วก็คลิกนะฮะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคลิก แล้วก็หมุนได้ทิศทางเดียวนะฮะเนี่ยหมุนกลับไม่ได้นี่ผมพยายามหมุนให้ดูนะไม่ได้เลย แล้วก็เสียงเนี่ยคลิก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 เนี่ยนะฮะถือว่าไม่ได้แน่นมาก แล้วก็ไม่ได้ฝืดมากนะถือว่ากำลังดีเรียกว่าเขาออกแบบมาเอาจริงนะฮะ ถามว่าบางยี่ห้อนะโหแน่นจนหมุนไม่ค่อยไปก็มีนะต้องใช้แรงเยอะอันนี้ คือใช้แรงไม่ได้มากมาย แล้วก็ไม่ได้บอกว่าโอ้โหแบบอ่อนปวกเปียกถึงขั้นดันเนี่ยโดนดันเงี้ยแล้วมันจะไป ผมมองว่ามันโอเคเลยอ่ะทีนี้มาดูอีกนิดหนึ่งนะครับ ตัวหน้าปัด หน้าปัดนี้นะครับเขามี inspiration จากตุงใยแมงมุมจากวัดครับ ซึ่งถามผมนะครับว่าสวยไหม เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะฮะอยากให้ดู คือหน้าปัดของเขาเนี่ยมี texture แบบขึ้นลงนูนต่ำเห็นไหมฮะเป็น ตุงใยแมงมุมจริงๆนะฮะก็ถามว่าเขา ทำแบบนี้ดีไหมผมพูดตรงๆนะฮะในความคิดผมนะเพื่อนๆอาจจะคิดไม่เหมือนผมก็ได้นะเขาไม่ได้ทำ sunray ครับคือถ้าเกิดเขาทำ sunray เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ชอบนะครับเฉพาะหน้าตาอย่างนี้นะผมมองว่าหน้าปัดอย่างเงี้ยมันมี texture ของการนูนต่ำแล้วเนี่ยทำให้การมองหน้าปัดมันดูค่อนข้างจะเออสวย แล้วก็เห็นตัวมิติของตัวหน้าปัดลงไป รวมถึงนะครับเขามีการทำโลโก้ของ XIN นะฮะสีทองทองนะฮะลงไปด้านด้านด้านล่างนะฮะตรงตรงสิบสองนาฬิกาเนี่ยนะฮะก็เป็นตัวนูนๆมาสีทองทองนะฮะทำให้ดูหรูหราขึ้น รวมถึงด้านล่างหกนาฬิกานะเขาก็จะมีตัว เจ ดี เป็นรุ่น เจ ดี นะฮะรุ่นนี้รุ่น เจ ดี ศูนย์หนึ่ง นะแล้วก็บอกว่ากันน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรหรือห้าร้อยฟุตอ่ะ ทีนี้ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าตรง marker ต่างๆออกสีทองๆใช่ไหมฮะเขาขัดเงานะทีนี้ marker ต่างๆเขาจะลงตัวสารเรืองแสงด้วยประกอบกับตัวเข็มนาฬิกานะตัวเข็มสั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตนะฮะ เขาเอา inspiration มาจากกระสวยของเครื่องทอผ้าครับ คือกระสวยเครื่องทอผ้านะครับก็จะมีตรงกลางแบบเอาไว้ใส่เหมือนด้ายใช่ไหมฮะแล้วเวลาเรามีการทอผ้าเนี่ยตัวนี้กระสวยก็จะวิ่งปุ๊บไปอีกฝั่งฝั่งหนึ่งถ้าเพื่อนๆเคยเห็นนะครับมันวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ก็เป็น inspiration ที่เขาสั่งทำขึ้นมาก็เรียกว่าโอเคเขาเจาะร่องนะฮะร่องเนี่ยให้มันเหมือนกับกระสวยเลยแล้วก็ตรงปลายของเข็มเนี่ยก็มีการลงสารเรืองแสงเหมือนกันเหมือนกับตัว marker ต่างๆนะครับพอเข้าที่มืดนะว่าเข้ามานะครับคือออกสีเขียวๆอย่างที่ผมบอกนะตัวขอบตัว bezel เนี่ยที่แรกก็ที่ผมบอกฮะว่าไม่คิดว่ามันจะมีการเรืองแสงขึ้นมามันก็เรืองแสงขึ้นและที่สำคัญครับเขาลงสารเรืองแสงเนี่ยไม่ได้เลอะครับผมเขาเรียกพยายามส่องดูนะโอ้เขาลงสารเรืองแสงเนี่ยค่อนข้างจะคมด้วยอ่ะอันนี้จริงๆนะฮะประกอบกับตัวกระจกเนี่ยเขาทำจากตัวกระจก sapphire นะมีการเคลือบ เอ อาร์ coating ด้านใต้กระจกนะแต่ว่าถามว่ามุมแสงดีๆเนี่ยคือดูเหมือนไม่มีกระจกเลยแต่ว่าเจอแสงแรงๆเนี่ยก็อาจจะติดฝ้าเพิ่มเห็นไหมแต่ผมบอกงี้ครับคือถ้าเขาดีไซน์ตัวเข็มนี้นะครับเป็นออกสีเงินเงินเนี่ยมันอาจจะดูกลืนไปเลยเพราะเอิญว่าเข็มกับ marker ต่างๆออกสีทองทองนะทำให้มันดูการดูอ่านเวลาเนี่ยไม่ได้อ่านยากเลยนะครับแล้วก็ ตรง shutter ring ด้านในนะฮะเห็นไหมฮะเขามีการทำทำ shutter ring ออกสีเงินเงินอ่าแล้วก็ตัวจุดต่างๆตามนาทีนะฮะเขาออกเป็นสีดำๆทำให้โดยรวมหน้าปัดนะครับเพื่อนๆสังเกตนะมันจะมีขอบเป็นสีออกเขียวๆใช่ไหมฮะแล้วก็มีหน้าปัดสีเขียวแล้วก็ตัดตัวขอบ shutter ring เนี่ยด้วยสีออกเงินเงินทำให้มันดูไม่น่าเบื่อนะคือบางบางยี่ห้อนะเขาทำออกมาเนี่ยคือ shutter ring กับตัวหน้าปัดสีเดียวกันเลยนะครับรวมไปถึงขอบปุ๊บดูแล้วมันจืดไปหมดเลยอันนี้มีการตัดทำให้เราอ่านเวลาได้ง่ายนะครับอ่ะทีนี้ตัวเครื่องนะครับของเขาเนี่ยก็ใช้ตัวเครื่อง เอ็น เอช สามสิบห้า นะครับจากไซโก้นะเดินความถี่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย รอบต่อชั่วโมงสำรองพลังงานอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงถือว่าโอเคเลยแล้วก็ตัว accuracy นะก็คือในส่วนของความคลาดเคลื่อนนะครับคือทางไซโก้เนี่ยเขาเคลมไว้คือลบยี่สิบบวกสี่สิบวินาทีต่อวันนะคือเท่าที่ผมใช้นะครับจะบอกว่าเรื่องนี้เดินช้าอยู่มาสัก ห้าถึงเจ็ด วินาทีต่อวันอยู่ที่ว่าเราใช้งานทั้งวันหรือเปล่าอ่าประมาณนี้นะคือถามว่ามันอยู่ใน range ที่รับได้ไหมก็เป็นปกติของนาฬิกาที่ทำจากข้างในเครื่องเป็นตัวเครื่อง automatic นะแล้วก็ตัวนี้ถือว่าเครื่องของ เอ็น เอช สามสิบห้า ก็ถือว่า reliability นะก็คือสามารถเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับใช้งานยาวๆนะทีนี้ตัวแม่มะยมเนี่ยนะครับเป็นแบบ screw down crown นะครับจะให้สังเกตตัวแม่มะยมนิดหนึ่งครับเขาก็ดีไซน์เป็นแปดเหลี่ยมแล้วก็มีโลโก้ของตัว XIN ครับนี่นะเป็นลักษณะเป็น engrave แล้วก็ออกสีดำๆนะเป็นแปดเหลี่ยมแล้วก็ขันเนี่ยทีนี้เวลา ขึ้นลานนะครับ ก็คือหมุนพอเราหมุนออกตัวสกรูดาขาวมาแล้วนะฮะ หมุนล็อกแรกนะครับ ก็คือขึ้นลานปกติเลยนะครับ ดึงล็อกที่สองมาปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับคือเป็นเพราะว่าเครื่องนี้เป็น เอ็น เอส สามสิบห้า นะ ปกติแล้ว เอ็น เอส สามสิบห้า มันจะมีวันที่ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยคือหน้าปัดเป็น blind date ก็คือไม่มีวันที่ทำให้มันดูลักษณะเป็น ค่อนข้างจะ balance นะครับ เรียกว่าคือบางคนที่ชอบนาฬิกาที่ไม่มีวันที่เนี่ยใช้งานง่ายๆเลยคือสามารถแค่ตั้งเวลาได้อย่างเดียวนะครับ คือดูอ่านค่าเวลาได้สบายๆเลยวันที่ไม่ต้อง แล้วก็การปรับนะคือดึงอีกล็อกนึงครับ ตรงนี้ก็เป็นการแฮกเข็มวินาทีนะครับ แล้วก็หมุนขึ้นนะครับ เป็นการปรับเวลา อ่ะมานี้ผมหมุนให้ดูนิดนึงนะ อ่ะนี้แล้วกันนะ จะได้เห็นโลโก้ของตัว XIN นะ อ่ะ ทีนี้ ด้านหลังนะครับ ก็คือตัวนี่ครับ ฝาหลังเนี่ยนะครับ เขาก็เป็นฝาหลังขันเกลียวนะ แบบทึบเลยนะ มีลงด้านหลังนะ อย่างเรือนนี้นะครับ เป็นเรือนที่แปดนะครับ ทับหนึ่งร้อย ก็คือเรือนที่แปดจากหนึ่งร้อยเรือนนะครับ กันน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอย่างที่บอกไปนะ มี Good Time นะครับ บอกเครื่องอะไรบอกประมาณนี้นะ ก็ ที่อยากจะบอกตรงนี้ครับ ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะ ก็คือนี่ครับ ตัวเรือนครับ ตัวเรือนเนี่ยนะครับ เขาเป็นตัวเรือนใหม่ เขาออกแบบมานะครับ Inspiration เนี่ย มาจากตัวฐานของ เจ ดี ครับ ซึ่งเพื่อนๆดูด้านข้างนะจะเห็นตัวเรือนจะมีเป็นชั้นๆมาประกอบกันนะ โดยลดทอนทรงเจดีลงนะ โดยขนาดตัวเรือนนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบมิลลิเมตรนะ ความหนาเนี่ยผมวัดใช้เวอร์นีวัดนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสาม มิลลิเมตร ซึ่งตัวเคสนะครับทำจากสเตนเลส สามหนึ่งหก แอล เป็นแบบ multi-layer เพื่อนๆเห็นไหมมันเป็น multi-layer จริงๆนะ ทรงก็ประมาณนี้นะให้เห็นนะ จากฐานตัวเรือนนะครับ เป็นออกสีลักษณะเป็นการ ไอ พี coating ไป โดยมีการขัดด้านข้างแบบซาตินนะฮะ เป็นรอยคล้ายๆเหมือนกับ เส้นผมนะฮะ satin finish แล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับของตัวฐานเนี่ยเขาจะเป็นการลักษณะเหมือนยิงทรายนะ ผมมองว่ามันมีการทำแบบผสมผสานทั้งสองแบบนะ ทำให้ดูแปลกตานะ แล้วก็ตัว ขั้นที่สองนะครับ เขาก็ใช้เป็น stainless steel นะ ขัดเงาแบบเป็น polish เงาเลย ส่วนแต่ด้านบนนะครับ เป็นการปัดแบบซาตินเช่นกัน ปัดแนวนี้นะฮะ เป็นแนวนี้เลย ขึ้นไปขึ้นลงอย่างเงี้ยประมาณนี้ แล้วก็ตัวขอบ bezel นะครับ เป็นสีที่ผมที่ให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะ ซึ่งเท่าที่ผมลองใช้ดูนะ ผมชอบนะครับ ซึ่งตัวฐานเนี่ย ตัวฐานเขาเนี่ยดูแล้วเหมือนทรงถังเบียร์ยังไงแบบประมาณนั้นเลยนะ อ่ะ มาดูที่ตัวสายสีเขียวของเขานะ สายสีเขียวของเขาเนี่ยก็เป็นสายหนังวัวนะ ปั๊มลายขึ้นมาเนี่ย ผมก็ใส่เนี่ยใส่มาให้ดูนะ ผมเนี่ย อัดให้ดูนะว่าว่าเป็นประมาณนี้นะ คือลองใช้แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นสายขึ้นอย่างนี้ ด้านข้างเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็เป็นตัว Quick Release นะครับ สามารถ แกะอย่างนี้ได้เลยนะ ก็ตัว ขนาดลักด้านด้านกว้างนี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบมิลลิเมตร อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ สายใจนิดนึงก่อนนะ อ่ะ เห็นไหม เปิดปิดง่ายๆเลยนะฮะ ก็ทีนี้มาลองดูข้อมือผมนะขึ้นข้อมือผมแล้วกันนะข้อมือของผมขนาด เจ็ดจุดสองห้า นิ้วนะ อ่านี่ ขึ้นให้ดูนะ ผมก็ใส่อยู่ประมาณที่ข้อที่สองนี่นะฮะ เขาก็ ออกแบบมาใช้ได้นะ อ่ะประมาณนี้ คืออยากให้เพื่อนดูนี่นะฮะตัว นี่นะ buckle นะครับ buckle เนี่ยเขาเป็นทรงออกใหม่ๆนะครับผมมองว่ามันก็ลายแปลกๆดีไหมครับก็มีการตัดตรงนี้แต่ว่าออกจะดูคมไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ถึงกับบาดมือนะแล้วก็ด้านข้างนะครับ อ่ะผมแกะให้ดูนิดนึงดีกว่า ด้านข้างนี้ อาจจะไม่ชัดมากนะครับอ่ะ จะพยายามถ่ายให้เห็นนะฮะเขาจะมีลักษณะเป็นรูปทรงของกระจกเกล็ดเห็นไหมฮะเป็นเลเซอร์ตรงจุดนี้ไว้นะแล้วก็มี ยิงเลเซอร์ตัวนี้ฮะยี่ห้อ XIN แต่ว่าเขายิง คือเวลาใส่แล้วมันอ่านเป็นกับหัวนิดหน่อยนะครับด้านหลังนะก็จะมีรุ่นของ เจ ดี อยู่ เป็น สามหนึ่งหก แอล หมดนะฮะเดี๋ยวขึ้นข้ออีกทีแล้วกันนะมีจะบอกงี้ครับว่า ทรงนี้นะครับตัวเคสเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่สมกับการที่เป็นอันดับหนึ่งที่ชนะเลิศในการประกวดออกแบบตัวเรือนนาฬิกาจริงๆเลยนะเพราะว่านอกจากที่เขาจะ ทำนาฬิกาทรงมานี้แล้วนะเขายัง mix ตัวฐานนะครับตัวฐานตัวนี้นะที่บอกนะฮะเนี่ยตัวนี้นะฐานเนี่ย มีสีสันออกมาเนี่ยสามสีเลยนะครับซึ่งเจ้าเพื่อนๆจะเห็นนะว่าตัวด้านล่างเนี่ยออกลักษณะสีมันเหมือนมุกกาไฟเกรนะตัดกับตรงกลางที่เป็นลักษณะเงาเงาสีธรรมชาติของ stainless stainless steel นะก็ตัดกันดูขอบ bezel ด้วยซึ่งถ้าเกิดเราซื้อสีน้ำเงินนะหรือสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินหรือสีแดงอันนี้ก็ตัดกันอีกแบบหนึ่งเรียกว่า แล้วแต่ชอบแล้วกันแล้วก็น้ำหนักเรือนนี้นะฮะผมอะลองชั่งแล้วนะครับใช้เครื่องชั่งดิจิตอลนะครับ รวมถึงสายด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบจุดห้า กรัมนะครับก็เรียกว่าไม่หนักนะครับแล้วก็ผมเอาไปลองใช้ดูนะครับใช้จริงๆจังๆนะครับไปทะเลด้วยนะครับแต่ว่าในลงน้ำนะก็ถ่ายมาให้ดูนะ แล้วก็ไปไปที่วัดพระแก้วด้วยนะครับถ่ายแบบ เรียกว่าถ่ายมาให้ดูถือสีสันสวยงามเขาออกแบบมาได้เจ๋งจริงๆนะครับอ่ะผมอยากให้ดูนิดนึงครับอันนี้ฮะ นี่ คือตอนที่เรารับนาฬิกามานะครับก็จะมีออกเป็นซองนาฬิกาเป็นอย่างนี้ เขาก็ผูกมาประมาณนี้นะฮะผมแกะให้ดูนะ ข้างในก็ เป็นซองผ้าแบบลายไทยๆนะฮะผมก็เรียกไม่ถูกว่าลายอะไรเหมือนกันนี่ มีย่อซินตรงนี้อยู่นะ เปิดมาเนี่ยก็จะมีอยู่สามช่อง ก็จริงๆช่องนาฬิกานะที่ตอนมานะเรือนนี้มาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มีนี่ครับบัตรรับประกัน นี่ครับบอกประมาณนี้ ก็ ที่เหลือก็ มีในในกล่องนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะนี่เขาจะมีใบนี้ครับ มาอีกสี่ใบบ่งบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมมีนิดนึงที่อยากให้เพื่อนๆลองดูนะฮะ ก็คือผมอะไป match สายสายหนึ่งมานะครับ ผมคิดว่าในส่วนตัวผมนะ ผมว่าว่ามันสวยครับ ก็เป็นสายนี้ครับ เนี่ยก่อนก่อนแกะนิดนึงครับ นี่ผมหาสายยางมาครับ สายยางครับ ก็ที่ผมบอกฮะ ขนาด ยี่สิบ มิลใช่ไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะฮะ ผมว่ามันเข้ามากเลย เข้ากันจริงๆเลย เดี๋ยว อันนี้วางเป็น prop ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า นี่ครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ ผมว่ามันเข้ามากนะฮะ คือเรียกว่าผมมีสายอยู่นะครับ บังเอิญก็อ่ะลองใส่สายดูเล่นๆดูว่าถ้าเราใส่สายยางออกดูสปอร์ตสปอร์ตมันจะได้ไหม โอ้โห ผมมองว่าเรือนนี้นะ ถ้าเอาไปใส่นะครับ ไปเที่ยวเลยนะฮะ ลงน้ำทะเลจริงๆก็ลงได้นะ เพราะว่าข้อกันน้ำอยู่ที่มา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรใช่ไหมครับ ก็เรียกว่าสามารถดำน้ำแบบ snorkel ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสกูบ้าไม่ลึกมากนะครับ เรือนนี้ก็รับได้ไม่มีปัญหาเลย อ่ะ ลองขึ้นข้อให้ดูนะฮะ อันนี้ผมก็ ชอบส่วนตัวนะ คือถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองดูแล้วกัน อาจจะไม่ มองว่าไม่ match หรือเปล่า แต่ผมมองว่ามัน match ครับ มันทำให้นาฬิกาดูสปอร์ตขึ้นแล้วก็ตัดสีสันดูนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ นี่เลย แฟบเลยครับ นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยก็เข้าข้อมากๆเลยเห็นไหมฮะ ตัวนี้เขาออกแบบผมว่าดีนะ คือต้องชมผู้ออกแบบมากๆเลยนะ เขาสมกับการที่ว่าเขาได้รางวัลที่หนึ่งในการออกแบบจริงๆ แล้วก็ผลิตมาเป็นตัวเรือนนาฬิกาจริงๆ คือถ้า เพื่อนๆสนใจนะ ผมมองว่าแบรนด์นี้ในอนาคตเนี่ย คือทางพี่เล็กเองเนี่ย เขาก็น่าจะมีการออกรุ่นใหม่ๆมาเติมเข้าสู่ในตลาดจริงๆของนาฬิกาตัวนี้นะ ก็น่าจะมีอะไรที่มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆคิดงี้ครับว่า แบรนด์ใหม่ๆนะครับ คือเป็นแบรนด์ทางเลือกแล้วกัน ซึ่งถ้าเกิดคิดว่าอันนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ ที่ทำออกมาเนี่ย ต้องการป้อนสู่ตลาดโลกด้วยเนี่ย คนต่างประเทศบางทีเขานิยมของไทยก็มีนะ โดยรูปลักษณ์ด้วยนะ เรื่องราว สตอรี่ที่ผมพูดไปนะฮะ อาจจะทำให้เมืองนอกเนี่ยสนใจด้วย ซึ่งคนเราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ยังไงก็ ลองดู แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ สนใจ รุ่นนี้อยากดูตัวจริงนะ ลองติดต่อที่ตึก เอส เอส ซี สาธุประดิษฐ์ ยี่สิบเก้า นะฮะ ไปนั่งชิมกาแฟที่ Blue Coffee นะฮะ ซึ่งเป็นแฟรนไชส์มาจากทางเชียงใหม่ร้านดังนะฮะ ก็ได้นะครับ เพราะผมก็ลองชิมมาแล้ว โอ้โห อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูในการเดินจริงได้เลยนะ หรือโทรนัดหมายนะครับ ไปที่ของทาง ตึก เอ่อ เอส เอส ซี ได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ ตัวแบรนด์นี้นะครับ หรือ Micro Brand ในอนาคตที่จะมีอาจอาจจะมีหลากหลายนะครับ แต่ว่าแบรนด์ XIN นะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ทางคนไทยตั้งใจที่จะส่งมอบตัวนี้นะครับ ให้กับคนรุ่นใหม่ๆที่สนใจจริงๆจังๆกับนาฬิกา ยังไงก็ ฝาก Comment นะครับ คิดเห็นอย่างไรบอกได้เลยครับ เรารับฟังทุกความคิดเห็นครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงฝาก ช่วยติดตาม ในช่องเราถัดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ